สวัสดีครับ วันนี้SnookTrader จะมาวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 จากที่เห็นราคายังไม่ปรับตัวย่อหลุดลงต่ำกว่าโลเดิม ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไต่ parallel line ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณจะ short ในตอนนี้ก็ คุณก็ต้องหารับต้านใหม่ เพราะมันเบรกไปแล้ว จากที่เห็นราคาในตอนนี้ก็คือ 2025 ส่วนเปิดตลาดของฝั่งยุโรปขึ้นมาก็ยังเห็น ได้ชัดว่าแดงทั้งกระดานนะครับ ในกลุ่มของการเงินก็จะมีการปรับตัวย่อลงต่อเนื่องนะครับ โดย เดี๋ยวรอ โพซัสก็ มีการปรับตัวย่อลง เดี๋ยวดูของตลาดอเมริกาดีกว่า ถ้าหากดูตลาดอเมริกาจะเห็นได้ ในส่วนของเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพนะครับ ก็ยังมีการปรับตัวย่อลงต่อเนื่อง ส่วนกลุ่มการเงิน ก็ยังมีการที่ปรับตัวย่อลงในบางส่วน ส่งผลให้เห็นได้ชัดว่า กลุ่มการเงินยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ในกลุ่ม นี้ หากเรามาดูที่ทองคำก็ยังไม่หลุดโลที่ 1980 ถามว่าราคาจะไปต่ออีกไหม เดี๋ยวเรามาดูในแดชบอร์ดกันดีกว่า จากที่เห็นตอนนี้ถึง balance sheet จะลดลงอยู่ที่ 8.5 ล้านล้านดอลลาร์ ก็ยังมีส่วนนะครับว่าทองคำจะไปต่อหรือไม่ เดี๋ยวขอดูในของ ตรงนี้ยังไม่ได้อัปเดต แต่ส่วนของอาจารย์อัปเดตละ ถ้าหากปรับตัวลงก็ยังมีการกดดันทองคำอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่กดดันทองได้อีกก็คือ 1 การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ การกู้ระหว่างธนาคารด้วยกันเอง อันนี้ก็ยัง ทำให้ ทองคำอาจย่อตัวลงในอนาคตนะครับ ถ้ายังปรับตัวขึ้นอย่างนี้ ส่วนการอัตราการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด เดี๋ยวเราจะไปให้ในส่วนของ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า จะเห็นได้ว่า มีการปรับตัวย่อตัวขึ้น หลังจากเมื่อวานอยู่ที่ 8.5 นะครับ ก็ยังกดดันทองได้ไม่มาก ถ้ายังไม่ขึ้นไปอยู่ที่ 50% ว่ารอบหน้าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ อีกตั้ง 36 วัน ส่วนถ้าฝั่งซ้ายยังยืนอยู่อย่างเงี้ย ทองคำมีสิทธิ์ที่จะบินต่อ ไปกันที่เดี๋ยวนะ ส่วน Reverse Repo มีการปรับตัวลดลงนะครับ จากรอบที่แล้วเป็น 22253 นะครับ ตอนนี้เหลือ 2207แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดว่า เป็น indicator ตัวหลัก ของเราแล้วกันว่าทำไม กองทุนถึงเข้าซื้ออีก 5.8 ตันนะครับ เกือบ 5.8 ตัน อันนี้ก็ เราต้องมาชั่งใจละทอง หากมาดูในสัดส่วนการถือครองนะครับ เป็น ค่อนข้างที่จะเป็น curve สวย คิดว่าอาจจะดันขึ้นกลับไปที่ 1,040 เร็วๆนี้ก็เป็นได้ ส่วน Break Even กับ Forward Inflation ยังมีการหักหัวขึ้นนะครับ หลังจากทำจุดต่ำ สุดใหม่ในรอบ น่าจะในรอบเดือนด้วยซ้ำที่ทำจุดต่ำสุดใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นแล้วครับ แสดงถึงว่าการคาดการณ์ของ เฟดในรอบหน้าอาจจะมี การขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็เป็นได้ อันนี้จะเป็นตัวคาดการณ์ ว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มหรือลดลงนะครับ เป็นเพียงแค่การคาดการณ์โดยใช้ เดี๋ยวไม่บอกดีกว่า ถ้าอยากรู้ให้สมัครเข้ามาลงทะเบียนกันเข้ามา เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> ส่วน GBZ มีการหักหัวลงกลับมาอยู่ที่ 18.5 ส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวยืน 2020 นะครับ ส่วนหุ้นเหมืองมีการปรับตัวย่อตามดัชนีดาวโจนส์หลังจากปิดตลาดสหรัฐ เมื่อ คืน จะบอกว่าเช้าก็ได้นะ เพราะมันปิดตี 4ไปต่อ ส่วน Real Yield มีการหักหัวขึ้นเช่นเดียวกันกับ Forward Inflation กับ Break Even นะครับ ส่งผลให้ เห็นว่าการปันผลของพันธบัตร อายุ 10 ปี ปรับตัวสูงขึ้นอาจจะกดดันทองคำ ต่อเนื่องนะครับ ถ้าปรับตัวสูงขึ้น แบบ มันต้องมาเบรก 1.3 อ่ะ อันนี้มันก็ใกล้แล้วนะ ใกล้ละ แต่ถ้าปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะกดราคาทองคำลงมาอยู่ที่ 2,000 นะครับ ส่วน พันธบัตร 10 ปี หรือ bond yield 10 ปีก็ยังอยู่ที่ 3.5 นะครับ ยังไม่ปรับตัวกลับไปอยู่ที่ 4.0 เนี่ย พอพันธบัตร ชดเชยเงินเฟ้อหักหัวลงอย่างเงี้ยมันแสดงถึงว่าเงินเฟ้ออนาคตกลับมานะครับ เพราะราคามัน ปรับตัวลดลง จะสวนทางกันกับ เงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องลุ้นพรุ่งนี้ ว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ส่วนดอลลาร์ค่อนข้างที่จะเริ่มขยับหลังจากการคลายตัวของ เรื่องPacWest กับ Western Alliance นะครับ เพราะ มันเป็นเพียงแค่การ short panic short มากกว่ามัน ไม่ถ้าพูดตามตรงก็คือ ข้างในไม่มีปัญหา ข้างในสัดส่วนอยู่ค่อนข้างที่จะโอเค แต่มันเป็นการ panic short sell ของฝั่ง ธนาคาร ก็คือพวกนักขาย ตามขายตามแบบพอเกิดวิกฤตเกี่ยวกับSilicon Valley หรือ ล่าสุด First Republic ก็เลยเกิดการที่แบบว่า panic short ปริมาณการ short ในตลาดกลุ่มการเงินเลยมากขึ้น ส่งผลให้ PacWest กับ Western Alliance ถูกกดตัวลงนะครับ ก็หากไปดูตอนนี้ Regulator หรือหน่วยกำกับการดูแลของฝั่งกลุ่มธนาคารได้เข้าไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว จึงทำให้ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นนั่นเอง ส่วนแลกเงินก็ปรับตัวลดลงจาก กลุ่มธนาคารถูก Panic Sell หรือ Panic ขายมีความกังวลที่ขายอย่างเดียว หากมาดู Gold Silver Ratio ก็จะเห็นได้ว่า ราคาทองคำ ค่อนข้างที่จะ perform นะครับ สวนทางกันกับแลกเงินที่หักหัวลง ดูให้เทียบเลย จะเห็นได้ว่า ราคาทองก็เขียวเริ่มเขียว ส่วนแลกเงินก็ แดงนะครับ ไปกันที่ US 10 year tip ก็คือ อัตราการปันผล ของพันธบัตรที่แท้จริงของพันธบัตรอายุ 10 ปีมีการปรับตัวขึ้น 0.1% ส่งผลให้เมื่อวานมีการกดตัวลงของทองคำแต่ยังไงก็ยัง กลับมา perform ได้นะครับ ส่วน 210 Spread มีการปรับตัวลดลง ในอนาคตข้างหน้าทองคำอาจจะยืน 2,000 อย่างเดียวนะครับถ้ายังปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่วน Put Call Ratio สถานะขายเริ่มกลับมาในตลาดหุ้น เพราะมีค่าต่ำกว่า 1 ก็แสดงถึงว่า สถานะ put มีปริมาณมากกว่าสถานะ call ส่วน Fear and Greed Index ก็แสดงให้เห็นว่าตลาดเริ่มกลับมาแล้ว ในส่วนของ S&P 500 ที่ ยังไม่ต่ำกว่า เส้นค่าเฉลี่ย 125 วัน ไปกันต่อดีกว่า ส่วนสถานะขาขึ้นอยู่ที่ 63.44% ส่วนสถานะขาลงอยู่ที่ 24.56% หากมาดูในส่วนของภาคพลังงานภาคพลังงานมีการปรับตัวย่อตัวลงนะครับยังไม่ รุนแรงมากส่วนแร่ ต่างๆที่ใช้เป็นพลังงานถ่านหินเอ่ย พวกก๊าซเอ่ยยัง ไม่ค่อยปรับตัวขึ้นมากกว่าถ้าจะปรับตัวขึ้นมันต้องรุนแรงกว่านี้อีกนิดนึงส่วน น้ำมันที่ใช้ในการผลิตพลังไฟฟ้าอย่างเงี้ยยังค่อนข้างที่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับส่วน หากมาดูแร่โลหะ ในกลุ่มเหล็กก็ยังมีการปรับตัวขึ้น ส่วนทองคำก็ยัง perform มากกว่าแร่เงินและก็ทองแดง ส่วนมาดูภาคการเกษตรกันก็ ถั่วเหลืองมีการปรับตัวย่อตัวลง7เหรียญ5เอ่ย ส่วน Potato Future หรือ มันฝรั่ง future ก็ยังปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมกับ น้ำตาลที่ ยังไม่ลงมากครับราคาน้ำตาลก็ยังมีโอกาสที่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อส่วนข้าวก็ยัง ปรับตัวขึ้นมาอีก 0.15 เหรียญ ถ้าภาคเกษตรส่งออกส่วนใหญ่จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับยกเว้นข้าวโพดที่ปรับตัวย่อตัวลง 5 เหรียญ ป่ะ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตั้งแต่เช้า ดุลการค้าของจีนออกมาดีนะ ส่วนวันนี้ไม่มีอะไรนอกจาก ของบราซิลไม่เกี่ยวเราไม่นับ แนวโน้มพลังงานอันเนี้ย นี่ก็น่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันส่วนวิลเลียม อันเนี้ยน่าดู5 ทุ่ม 5 ทุ่ม อ่ะ เดี๋ยวเรามาหารับต้านกันดีกว่าว่าวันนี้จะอยู่ตรงไหนเอ่ย ยังต้องใช้รับต้านเดิมอยู่นะเพราะก็ อันนี้ผมทำให้ใหม่แล้วเนาะ ถ้า มันยังขึ้นไปแบบขึ้นไปต่อเนื่องเรารอเล่นไม้ short ตรงแถว2052นะครับส่วน ไม้ที่2อยู่ที่2064แล้วก็ stop loss อยู่ที่เหนือกว่า high เดิมรอบที่แล้วก็คือ2081 2082เป็นจุดขาดทุนนะครับ ส่วนใครจะเล่นหน้า long หรือหน้า buy อยู่ที่ 2,006 แล้วก็1,094 1,994 ส่วนจุดขาดทุนอยู่ที่1972 76นะครับขออภัย เดี๋ยว วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ สรุปง่ายๆไม่มีข่าวรอพรุ่งนี้อย่างเดียว พรุ่งนี้ก็น่าจะสนุกอยู่ ค่อนข้างสนุกมากแหละ ส่วนใครที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับ แดชบอร์ดเรายังมีเปิดให้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะครับเรียนฟรีนะครับ ส่วนการตีฟิโบ ล่ะ โปรโมทให้หน่อยก็แล้วกันส่วนใครที่อยากเรียนเกี่ยวกับการหารับต้านโดยใช้ฟิโบก็ ลงทะเบียนกันเข้ามาได้ตอนนี้ก็ ให้เรียนฟรีมากกว่า เราไม่อยากคิดตังค์ ใครสนใจก็สมัครเข้ามาเรียนกับเราได้โดยมีเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับทำการสมัคร สมาชิกให้เรียบร้อย ก็เป็นเพื่อขวัญกำลังใจของแอดมินเนาะ <laughs> โอเค ส่วน วันนี้อาจารย์จะไลฟ์ไหมเอ่ย ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง อาจารย์น่าจะพักยาวจนถึงสิ้นเดือน อาจจะไลฟ์สด ถ้าไม่ไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะดึงมาสอนกันในเย็นวันนี้6 โมงนะครับ สำหรับนักเรียนแดชบอร์ดทุกคนก็เตรียมตัว รอดีกว่า6 โมงเย็นวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกัน วันพรุ่งนี้ถ้ามีเวลา ต้องขออภัยเมื่อวานด้วยที่ไม่ได้วิเคราะห์ให้ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครที่อยากเรียนฟรี อยากหารับต้าน อยากหา กลยุทธ์การเทรดใหม่ๆ ลงทะเบียนกันเข้ามาได้นะครับทำตามเงื่อนไขให้ครบ แล้วผมจะดึงคุณไป ในกลุ่มของนักเรียนแดชบอร์ด โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ